Tarte aux pommes เนี่ยเป็นคำสองภาษารวมกันสองความหมาย Tarte แปลว่า pie aux pommes แปลว่าแอปเปิลรวมกันเป็น tarte aux pommes แปลว่า pie แอปเปิล ขอบคุณมากฮะ มันคือแอปเปิล pie โอเค คนไทยเราเนี่ยเวลากินอาหารเนี่ยเรากินข้าวกับ กับข้าว แต่ที่เนี่ยฮะยุโรปหรือ belgium เขากิน หอยแมลงภู่กับ มันฝรั่ง ผมจะให้ดูว่าเขากินยังไง หอยตัวแรกตัวนี้แต่มันมีตัวเพื่อนมันฮะ นี่ อี พี นี้ Founder สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเพื่อนๆ ครอบครัวเบลเยียมฮะเพื่อนพี่เฟสแล้วก็พี่เฟสที่เป็นครอบครัวกัน แล้วมีอเล็กซ์น้องสาวพี่เฟสและลูกสาวมาด้วย วันนี้ฮะเป็นวันดีมากผมจะพาทุกท่านมาชิม มาริมรสบรรยากาศของการกินอาหาร สไตล์เบลเยียม เป็น homemade แหมจะเรียกง่ายว่า chef's table ก็ได้นะ แต่เป็นทุกอย่างความพิเศษของที่นี่ก็คือเพื่อนของพี่เฟสเนี่ยตั้งใจทำอาหารเลี้ยงผมมื้อนี้กับทีมงานนะฮะ แต่วันนี้ฮะมีเมนูเด็ดอยู่เมนูหนึ่ง ผมเคยกินเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แล้วก็กินทุกครั้งที่มาเบลเยียมก็คือหอยแมงภู่แต่วิธีการทำหอยแมงภู่ของเขาเนี่ย มีวิธีการของเขาเองฮะเขาเรียกว่าแบบเบลเยียมสไตล์เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะลึกว่าการทำหอยแมงภู่อบ เป็นยังไงที่นี่ครับรับประกันได้ไม่ธรรมดา แล้วแน่นอนฮะเวลาการมาเจอบ้านเพื่อนก่อนกินข้าวเนอะเพื่อนเขาก็จะเลี้ยงอาหารเขาเรียกเหมือน welcome drink ก็พูดง่ายว่ามีการกิน sparkling wine มีการกิน rosé แล้วก็ทำอาหารทุกอย่างที่เขาทำเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นชีสไม่ว่าจะเป็นแฮมทำ homemade ก็มากินกันก่อน นั่งคุยก่อนสามสารทุกข์สุขดิบ ก่อนที่จะกินดินเนอร์มื้อใหญ่ ตอนนี้ก็มีไส้กรอกมีแฮมทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยทำเองที่บ้านหลังนี้ฮะ This my
The small, uh, petit pour lui.
Yep.
Hmm.
Tiens, pas n'importe quoi. C'est gros, hein, comme vache.
Et elle vient de faire pipi et on a loupé ça.
เขา เสิร์ฟไว้ให้ผมสองรอบแล้ว Merci
S'il vous plaît.
Merci beaucoup.
Bah, you see?
Oui.
The crow, not same size. Your...
Oh yes.
Chine.
Chin.
Non, on peut pas dire ça chez eux.
On peut pas dire ça.
On dit Europe.
Europe. <laughs> Ouais.
โอเคฮะ แล้วแน่นอนอาหารประจำเบลเยียมเนี่ยเบลเยียมเขาไปเก่งเรื่องอาหารทอด แล้วก็จะมีอาหารประจำชาติของเขาประเภทหนึ่งที่เขาทำทานอยู่แล้วเขาเรียกว่า croquette Croquette oui
Croquette.
Croquette
Voilà.
Voilà c'est bon ว้าว <laughs> ออกเสียงยากมากฮะพูดง่ายๆก็คืออาหารที่ทอด ตอนนี้เขาจะทำกุ้ง แล้วไปทอดค่อนข้างเรียกยากก็คือพูดง่ายว่าเป็นของทอดชนิดหนึ่งนะฮะ เป็นกุ้งบดคลุมด้วยขนมปังอีกที ก็เดี๋ยวกินกันกับ main course อย่างอื่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเขามีอะไรกันต่อดีฮะ ผมกับพี่เฟสเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพัน เรารู้จักกันมา ยี่สิบสอง ปีเต็มๆ ก็คือเป็น เพื่อนที่
Ne reste pas là-bas, ça ne vous intéresse pas?
สนิทมากนะ ฮะมันไม่ใช่เพื่อนแล้วฮะ เหมือนครอบครัวกันละ ทุกครั้งที่ผมมายุโรปก็ต้องแวะมาหาพี่เฟสที่บ้าน พี่เฟสก็ไปเมืองไทยเจอกันปีละครั้งสองครั้งเป็นเรื่องปกติ แต่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราไม่เจอกันเลยสามปี นี่ฮะ คือค่อยๆ slow cook นะฮะ ที่ไฟอ่อนนะฮะ เหตุผลก็คือว่าไม่ต้องการให้ตัวโคเก้เนี่ยมันแตก slow cook ด้วยไฟอ่อนนะฮะ ใช้เวลานิดนึงนะฮะ และโคเก้จะหน้าตาแบบเมื่อกี้นะฮะ
เอาไปอบต่อ
อืม นี่ฮะ เสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วไปอบต่อฮะ นกเยอะ
Normally it's small like this uh, in Brussels and maybe something like eight euro each pieces.
โอเค
And here maybe it's three times the volume.
อ๋อ อันเนี้ยใหญ่ ปกติอันเล็กฮะ แปด ยูโร อ่า แปด ยูโร อันเนี้ยมันใหญ่พิเศษฮะ
Bas,
หมี
they bought you a Grand Cru uh, special for you. Huh?
โอ้
Saint-Émilion.
โอ้ merci beaucoup merci
Allez, mangez.
โอเค merci merci Bon appétit แปลว่าถ้าแปลภาษาอังกฤษก็ คือ
Toi, au moins, tu peux l'enlever.
เอ่อ have a nice dinner ฮะ ก็คือทานอาหารให้อร่อยนะฮะ โอเค ลองมาทานกันฮะ ผมก็ไม่เคย
C'est ce que je suis en train de me poser comme question. Est-ce que j'ai eu celle de trois, à trois couches ou à deux couches?
อื มกำลังร้อนๆเลย
Moi, je crois que j'ai une trois couches.
ดี ดี
Bon, moi, elle est bien coriace.
ดีเลย
Ouais, moi aussi.
Non, je crois que je les ai retrouvés.
อร่อยฮะ
Ah ouais.
กินก่อนฮะ กิน โอเค คนไทยเราเนี่ย เวลากินอาหารเนี่ย เรากินข้าวกับกับข้าว แต่ที่เนี่ยฮะ ยุโรปหรือ belgium เขากินหอยแมลงภู่กับมันฝรั่ง สภาพนี้คือเขาคลุกครั้งแรกมาแล้วเมื่อวานนี้ฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะมากินแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เราออกมา เพื่อจะทำคลุกครั้งที่สองให้เรากินนะฮะเนี่ยดูสีดูสีนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นสีเหลืองอร่าม นี่คือ frites ของแท้ของ belgium ฮะ และต้องบอกจริงๆว่า original frites หรือเฟรนช์ฟรายเนี่ยคือที่ belgium นะฮะ
What do you want to know?
เนาะ frites
Okay, you know how to do the the frites, the the the, the
yes please The real one, the piece.
The okay, you take the the potatoes. The okay, the, the potatoes should be the special for frites. The the name of the variety is a bintje in French, in a Belgian language.
อืม
Okay, so you cut the you peel the potatoes first, and you cut the something like a one centimeter by one centimeter, and then you don't clean it. You dry you dry it with the something like a, yeah, to dry it but not clean it.
อ่า
You let it on this,
อ่า
because the second time you cook it, it will be uh, gold color, okay?
โอเค
Because some people, they clean it with the water and it,
Yeah, they don't know.
and, and they stay yellow when you cook, okay? And then you cook the first uh, the first time in the oil. Uh, no, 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 it's not oil.
Yes.
This is the fat of beef.
เห็นไหมฮะ ผมเคยบอกแล้วฮะ หัวใจของการทำเฟรนช์ฟรายของประเทศเบลเยียมเนี่ยเขาไม่ได้ทอดด้วยน้ำมัน เขาทอดด้วยน้ำมันเนื้อ ทอดเฟรนช์ฟรายให้อร่อย สูตรลับของเขาคือใช้น้ำมันเนื้อฮะ
So the first time you cook it, you cook it at uh, one hundred thirty-seven degrees, something like that. After something like uh, eight, ten minutes, uh, you should cook it like uh, mashed potatoes, like this. Huh?
อ๋อ ต้องเป็นแบบนี้ฮะนี่ฮะ
You, you see,
ครั้งแรกนะฮะ
they are ready.
ทำครั้งแรกนะฮะ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด องศา แล้วคลุกออกมาทั้งเป็นแบบนี้นะฮะ
And the second step is important as well. You have to cool down them.
และอันนี้ what it is?
This is the, the, the fat of beef. Uh, the
นี่แหละฮะ ที่ผมบอกคือมันของเนื้อฮะ ไม่ใช่น้ำมันทอดทั่วไปครับเอาเขาเอามันของเนื้อมาทอดเฟรนช์ฟรายที่ทำให้อร่อย เสร็จบง
Ah ouais, ouais.
ว้าเขาบอกว่ามันผมถามเขาว่าอร่อยที่สุดใช่ไหมบอกใช่ใช่ใช่
So here we make the first cook the day before we will eat it. So they are very cold because they go out from the, uh, the, the fridge now. And we prepare the, what is it, namur
Yes.
again, but the temperature for the second
Second round, yes.
this, uh, is uh, one hundred eighty. Combien de degrés tu mets ici?
Hein?
Combien de degrés tu mets?
cent soixante-dix.
one seventy.
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความร้อนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
Second time.
ของการทอดครั้งที่สองนะครับ
And then you put a less frit inside and you cook it uh, like a three, four minute max until they are very, they have the very good golden color.
วิ โอเค นี่ นะฮะ
Bon, ici.
การทำเฟรนช์ฟรายของคน
Du beurre.
belgium ไม่ง่ายนะฮะ ตอนนี้เรากำลังทำหอยแมงภู่สไตล์เบลเยียม หรือเรียกว่า The Moules เอามาล้างก่อนนะฮะ เอามาล้างก่อน นี่ เอามาล้างก่อน กลิ่นหอมมาก การคลุกครั้งแรกเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปลงไฟอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คือจะทำให้หอยมันสุกนะฮะ โดยใช้ฝาปิดตัวนี้ฮะ
Ils ne savent pas fort, moi j'en suis.
Mange pas très bien.
และตอนนี้ฮะ The Moules ของเราเสร็จแล้วนะฮะ ทุกคนพร้อมหน้ารอเสิร์ฟทุกโต๊ะแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะกินด้วยกันนะฮะ ลองเปิดดูนะฮะ ลองเปิดดู โอ้ ดูครับ สวยมาก หอมมาก หอมมากๆ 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 นะฮะ และนี่ก็ homemade มายองเนสฮะ ไว้กินกับ frites นะฮะ
C'est les fêtes du jardin.
frites with มายองเนส แล้วก็
Cette année.
หอย ผมจะให้ดูว่าเขากินยังไง หอยตัวแรกตัวนี้แต่มันอีกตัวเพื่อนมันฮะ นี่
Et aujourd'hui, c'est la Sainte-Charlotte. Hein.
กินก่อนครับเดี๋ยวมาคุยกัน
Quoi?
A few minutes later.
หมดฮะ
Quoi?
หมดฮะ ราบคาบฮะ เฟรนช์ฟรายก็หมดฮะ ต้องบอกได้เลยว่า อร่อย อบอุ่น มีความสุข นี่คืออีกหนึ่งมื้อพิเศษ ของการมา ประเทศ belgium ฮะ
Ah, si tu veux pour demain, il y a des frites.
ก็วันนี้จบคลิปเวลากันไปด้วย อ้าว
Lundi, ouais.
ยังเหรอฮะ
มีของหวานอีก
จะเอาของหวานด้วยเหรอฮะ
Lundi, on va à Bruxelles.
ก็เดี๋ยวเราดูของหวาน homemade ฮะ คือรู้สึกอเล็กกับมาคยองทำเค้กสตรอเบอรี่ homemade
Un apéritif?
มา
Tu ne veux pas, alors.
อเล็กเนี่ยทำ
Il n'y a pas d'apéritif demain, oui.
ทำเค้กอร่อยมาก มีเค้ก
Il veut ses frites pour l'apéritif.
ชนิดหนึ่งที่ผมชอบมากสมัยที่ผมมาทำงานที่นี่
Vous
เขาเรียกว่า tarte aux pommes tarte aux pommes เนี่ยเป็นคำสองภาษารวมกันสองความหมาย tarte แปลว่า pie aux pommes แปลว่าแอปเปิลรวมกันเป็น tarte aux pommes แปลว่า pie แอปเปิล
Ah non, c'est pas compliqué, ça.
ขอบคุณมากฮะ มันคือแอปเปิล pie ถึงเวลาของหวาน แล้วฮะ
Du jaune d'œuf et tu mets une même portion de, de lait ou d'eau dedans.
อันนี้ก็เป็น homemade pie สตรอเบอรี่ฮะ
Tu mets, tu mets une cuillère,
Un quart.
มาคยองเป็นคนทำนะฮะ
ça dépend, si pour un œuf, tu mets une cuillère à café, deux cuillères à café de lait
ทำมาสองชิ้น เดี๋ยวคง แบ่งให้พวกเราได้ทาน กัน เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหมแต่
pour dorer, dorer,
หน้าตาดีมาก
mais, mais ça, comment veux-tu cuire?
tarte aux pommes ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่อะไร
J'ai jamais, j'ai jamais, j'ai jamais,
ไม่ใช่
ตักสตอ
j'ai su plein de tours de boulangerie, j'ai jamais vu faire ça.
และนี่ฮะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ meringue homemade ฮะ
Ah oui, oui, oui.
มาดามเนี่ยตื่นมาตั้งแต่ตีห้าของวันนี้นะ เพื่อมาตีฟองทำเมอแรงให้พวกเรากินฮะ
Ah, on a fait un échange.
เดี๋ยวมาชิมกัน
Maintenant, attaquez ça.
หมดเป็นหนึ่งชิ้นแล้วฮะ บอกได้เลยว่า มันทำยากฮะ แต่มันหวานจับใจ ตัดเลี่ยนด้วยนี่
สตรอเบอรี่
ชีวิตดูดีขึ้นเยอะ อร่อยมากครับ ขอ ปิดรายการ
Elle ne comprend déjà pas, alors.
วันนี้เลยกันนะฮะ ก็เป็นมื้อพิเศษหนึ่งมื้อของ การมา belgium นะฮะ ขอบคุณเฟเดริกนะฮะ ขอบคุณอเล็กซ์สำหรับเค้ก ขอบคุณ
Tu te fous de qui, toi?
uncle นะฮะ
Tu veux pas
สำหรับการทำ
T'as été voir dans le frigo,
หอยแมลงภู่ให้เราทานนะฮะ ก็เป็นมื้อสนุกสนานอบอุ่น และสนุกอีกหนึ่งมื้อเอาละฮะ วันนี้ Founder ของเรา อี พี นี้
Maintenant, tu vas en chercher.
ลาไปก่อนฮะ อี พี หน้าดูที่ว่าเราจะพาไปไหนครับ มันฝรั่ง แต่มันฝรั่งทอดเนี่ย ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก frites
Frites.
frites โอเค คน ตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้เรียกว่าเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายอ่ะ คนอเมริกันเรียกเขา ที่มาของชื่อเฟรนช์ฟรายมันเกิดมาจากว่าคนอเมริกันไปเห็นคนฝรั่งเศส คน belgium อ่ะทอดเฟรนช์ฟรายทอด frites อยู่ แล้วก็คน belgium พูดภาษาฝรั่งเศสก็เลยบอกไอ้คนเนี้ย มันพูดฝรั่งเศส แล้วมันก็ทอดอยู่มันก็เลยเขาก็เลยเรียกคน belgium ที่ทอด อาหารประเภทนี้ว่าเฟรนช์ฟรายจริงๆไม่ใช่ฮะ คนที่นี่เขาเรียกว่า frites นะฮะ